รู้จักไหมพูดอะไร เบื้องต้นนะตอนนี้ตำรวจ เบื้องต้นเป็นยาบ้านะ ตอนนี้แจ้งให้เรารู้แล้วว่าตอนนี้เราต้องถูกจับนะครับ โอ้แจ้งข้อหา
ก็เดี๋ยวเราจะถูกจับข้อหานะ ร่วมกันกับพวกที่หลบ
เวลาประมาณ 2 ทุ่ม 40 ครับ กลุ่มขบวนการนะครับได้ลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่เข้าที่ต่อในนะครับ มาจนกระทั่งมาถึงบ้านหัวดอยนะครับ ตำบลท่าฝายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ของกลุ่ม ขบวนการนะครับกำลังจะเอายาลงไป เข้าพื้นที่ตอนในครับในส่วนของบกปส3นะครับแล้วก็ในส่วนของจบที่เร็วก็สามารถสกัดกั้นได้ที่นี่ครับ ก็ในการสกัดจับได้ก็จะมี ผู้ต้องหา2คนนะครับ คนหนึ่งเป็นคนไทย ครับอีกคนหนึ่งเป็นคนลาวครับที่เข้ามาทำงานครับ แล้วก็ได้ของกลางก็คือเป็นรถยนต์นะครับ หนึ่งคันแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์1คัน ที่รถยนต์จะมียา บ้านะครับอยู่ในกระสอบนะครับเป็นกระสอบ แปลงครับจำนวนทั้งหมด30กระสอบครับกระสอบละ200,000 เม็ด รวมยาบ้าทั้งหมดในครั้งนี้ครับที่จับกุมได้ครั้งนี้ทั้งหมด6 ล้านเม็ดครับ มาดูกันละ นี่คือยาบ้าของกลางฮะทั้งหมด ครับยาบ้าครับ